สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่ครับผม และแล้ว นะฮะเวลาสิ้นสุดการรอคอยนะฮะมาถึงแล้วนะฮะ โอ้โห เขากลับมาแล้วครับผม พี่สายบุญแฟมิลี่นะฮะ
กลับมาแล้ว
สวัสดีครับ ไปใส่มาไอ้
ไปวัดมา
ไปวัดมานะครับ เกิดอะไรขึ้นที่วัดนะฮะหรือว่ามีกุฏิเสร็จแล้ว
พอดียังไม่เสร็จ
อ๋อ
ช่างอยู่นี่
อ๋อ ช่างอยู่นี่
ช่างอยู่นี่
ช่างอยู่นี่กุฏิเลยไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จใช่
อ๋อ นะเดี๋ยวเราพาเด็กน้อยนะฮะ
โกโปรค่ะ โกโปรสิบ
มารู้สึกว่าพี่สายบุญจะมีการอัปเดตเทคโนโลยีในการทำงานนะครับ เหมือนเหมือนเหมือนก้าวใช้เลยใช่ไหม
กล้องนี้ครับก็
อืม
สี่ เค
อ่ะแล้วเวลาจะใช้ต้องเอาลงมือถือเหรอ
เอาลงนี่ลงเดี๋ยวเราคอมมาก่อน
เอาลงคอม โอ้อ่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตว่าพี่สายบุญมีเทคโนโลยีอะไรนะฮะ เดี๋ยวเราไปพาน้องแก้วไปซื้อขนมก่อนนะ น้องแก้วรออยู่นะฮะ ไปดีกว่านะครับ แมทพี่อดิศรไปไหนละ ไป
แม่ติ๋งก็ไปด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหรอแม่ติ่งก็ไปด้วย ว้าว
แม่ติ๋งอ่ะจะไปซื้อน้ำด้วย
เหรอคะ
ซื้อน้ำ
อื
ให้อันนี้สอนกับพี่นิกกี้
ม จ้า คุณแม่ใจดีมากเลยนะ วิ่งแล้ววิ่งแล้ว ตอนนี้นางวิ่งแล้ว นางดีใจนะครับ <laughs> เพื่อนนะเพื่อนนะโอ้โห ดู
ไม่เยอะไม่เยอะ ไอติมกันมา
เอาให้เอาสาหร่ายให้พี่นุกกี้ด้วยนะ พี่นุกกี้อยากกินสาหร่าย
เอาคนเมื่อยเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังก่อน
แล้วหนูอยากกินตอนนี้อ่ะ
น้ำชมพูด
หรอ โอ้ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนะฮะ
ทำงานหลายเมื่อยแล้ว
อันคอยอยู่ในเจเขาว่าคอยเป็นพี่สังเมื่อกี้มีคนละสิบวิกับ
อืม <laughs>
น่าเอานะคะ
เขา คอยดูเรื่องอยู่เจ
ไปไปเลือกไป เร็วเร็ว
อุ๊ย
ถอดรองเท้าก่อนจ้า
เอ๊ะ ไม่
อืม เดี๋ยวดูไปหาของกินนะฮะเรานะฮะ
เขาบอกสบายเป็นไร
อยากน้ำกัน
เออตลอด
จ้าเปิดดูซิ เปิดได้ไหม
มันเข้าไปดีมันเพื่อนบอก
น้ำไข่ไม่ได้อ่ะ
ไม่ไขไม่ได้ ไหนไหนไหน
เอาเปิดเปิด
ระวังโอ้โห เกือบโดนหัว เกือบโป๊กเลยนะฮะ
เอาไปไหนนะ
อันไหนอร่อย อันไหนอร่อย ครับแม่
ตรงนี้
โอ้มันกินกาตก
มันอร่อยดีมันมีตอนนี้เนี่ย
นะฮะ
มันแสบมากเลย
มันแสบมาก
จับเด้อเดี๋ยวสิรถให้เราสิกินยังลูกจับเอา
กินนี่
กินน้ำสิบบาทบ่แพงกาโตะ ไม่จะใส่ถุงนะ
ไม่ฉีด
โอวัลตินเนี่ยโอวัลตินนะพี่นก
ไอ้หนูเก่ง
เดี๋ยวเอาคลิปเรียกลงไปคลิปบ่ค่อยออก
แล้วขนมนะ
ขนมล่ะ
ขนมเด้เอาอยู่บ่
อันนี้พี่โฮมกับพี่นิว
นี่ขนม
อ๋อพี่นุกกี้กินอันนี้ใช่ไหมสาหร่าย นุกกินไหมหรือว่าเอาอันนั้น
เอาแต่นี้เนี่ย
ถ้างั้นเอาอันนี้ให้พี่โฮมพี่นิวด้วย คนละอัน จ้า ตอนนี้
ไหนคิดตังสิ
การคิด คิดตังค์
ที่สาวบาทสามสิบเอาสิลูกสามสิบ สี่สิบห้าสิบ หกสิบเจ็ดสิบอ่ะเจ็ดสิบบาทมาเนาะไม่เคยซื้อราคาเบาๆ ก็น่าราคาหนักๆเอาสิลูกถือได้ไหม
ครับ
ถือว่าได้ให้คนถือช่อย
ครับ เอาเดี๋ยวนะ
ตอนนั้นอันนั้นน่ะ
เดี๋ยวรอตังทอนก่อน
เอามัน
รอสักครู่หนึ่งนะครับ
ชี้ได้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  วี
ใส่เป็น
อ่า
Merry Christmas กับปีใหม่นี้เข้ากันเลยสีแดงเขากำลังฮิตตอนเนี้ย
ตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะฮะ เราก็มาพร้อมความอร่อยนะฮะ ของหนูอันไหนเอ่ย ของหนูคือ
ลา
กาโตะ
ตีนี่แหละ
กาโตะ
อืมชอบกินกาโตะวันเนี้ย
โอเค
อืมพี่นุกกี้
ขอบคุณค่ะ
น้ำของเราเนาะแม่ไปซื้อให้แล้วก็ พี่สายบุญนะฮะสปอนเซอร์นะฮะเสียงเหงื่อนะฮะ
สี่
ก็ของแอดนุกกี้อันนี้เนาะ
สี่ห้า
อ่ะที่เหลือก็อันนี้ลูกอม
สี่ห้า ครับ สี่แสน
แล้ว
นี่ต้องกินอันนี้ก่อนนี้ค่อยกินมันจะเผ็ดนะ
สามเก้านี่คือสี่สี่
อันนี้ซื้อมาเผื่อ
ก็ต้องสี่ห้าสี่ห้าสองเลย
น้องนิวกับพี่โฮมนะครับ นะ ใส่ถุงไว้ฝากคุณพ่อไว้นะฮะไว้ให้สองสาวนะฮะ นี่ นี่นะฮะ อันนี้ให้น้องนิวพี่โฮมนะครับ
จากวันแรกที่มากับวันนี้
อ่ะ
ความแตกต่างนี่แบบ
วันนี้นี่กิน
ต่างกัน
กินแป๊บทรีนะครับวันนี้
เขา
แป๊บทรี
นี่รถ
คือที่นี่ก็โอ้โหใช่เลย
อืม
ยินเบิร์ด
ถือว่านี่คือหน้าหนาวนะใบไม้จะร่วง
กินเมื่อธันวา มาดูอุปกรณ์พี่สายบุญนะครับ เปลี่ยนเทคโนโลยีนะเป็น GoPro นะฮะ
สี่ห้าสาม
มันดีกว่าตรงไหนนะต้องมาถามนะฮะ
ต้องถามกูรูกูรู้
ต้องถามผู้รู้ว่าทำไมต้องใช้เปลี่ยนเทคโนโลยีครับพี่
มันต่างจากมือถือยังไงคะ
เออมันต่างจากมือถือยังไง
ความคมชัดมัน มันได้กว่ามือถือ เพราะความคมชัดของมือถือมันจะได้แค่
อืม
หนึ่งพันหนึ่งพันแปดสิบ พี
อืม
เวลาเราเวลาเราไลฟ์สดก็ได้แค่เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แต่ตัวนี้สองพันหนึ่งหกสิบ
อืม
พี ความคมชัดมันจะคล้ายๆแบบ Full เอช ดี อ่ะ
อืม
อ่าคือความชัดมันจะชัดเยอะขึ้น
ชัด
อ่า
ชัดเยอะขึ้น
ชัดเยอะขึ้นซึ่งกล้องธรรมดามันทำไม่ได้
อืม อืม ก็เลย แสดงว่าแต่เวลาใช้ต้องเอามาโหลดกับคอม
ต้องลองกับคอม
อืม
คอมก็เวอร์ชันธรรมดาก็ไม่ได้ต้องใช้เวอร์ชันที่มันรองรับ
ครับ อืมอ่ะดูเทคโนโลยีของพี่สายบุญนะครับ มีการปรับปรับตัวนะครับ แสดงว่าไปไหนเราต้องเอาโน้ตบุ๊กไปด้วย
ใช่ใช่
ถ้าถ้าออกนอกพื้นที่
ก็น้องพื้นที่ก็มันอยู่ที่เวลาเราอ่าเขาเรียกอะไรนะมันอยู่ที่เราด้วยว่าเราจะใช้แบบไหนถ้าถ้าเราไม่ได้เน้นมันก็ไม่ไม่เป็นไร
อืม โน้ตบุ๊กก็รุ่นเดียวกันกับแอดเลยนะครับ รุ่นเดียวกันนะ
ครับ ตัวนี้มันของ gaming
อืม ใช่
แรมผมไปเพิ่มนะ
เนาะของของผมก็มาเล่นเกมนี่แหละ
เอามาเพิ่มแรม
แต่หลังๆมาผมไม่มีเวลาเล่นเลยอะ
อ่าเพิ่มแรมเพิ่มแรมไม่ขึ้นอยู่เอ่ออะไรนะเพิ่มแรมให้มันได้ตัวนี้มันสิบสองเฮ้ยสิบหกจิกแรมธรรมดามันแปด
อืม
เพิ่มมาได้เอ้ยสิบหกอันนี้สิบหก
อืม
ก็จะเพิ่มให้เป็นสามสิบสองอย่าง ให้มันเร็วขึ้น
อืม เร็วขึ้นเป็นไงบ้างทำไมยังไม่กิน
เขาต้องไม่ยอมด้วยอ่ะ
กินไหมนี่นะฮะ
ความคมชัดมือถือเราไม่ได้ไงเพราะว่าเรื่องเรื่องอ่ะที่พี่อ๋อเขาไปโน้ต
ดูว่า อืม
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดกันแล้ว
โอ
เอ้ อ
ทำไมเรายังอยู่ที่เดิมเนี่ย
เหรอเพิ่งรู้เหรอ
ไปแล้วของเขาใช้เขาเขาใช้อยู่สองเครื่องเนอะ
โอ้
อ่าช่องใหญ่ๆเขาใช้กันหมดแล้ว
โอ
ครั้บ
กัปตันกัปตันทีเมเด
อืม
อ่าเมกาบี้เอ็มเดอร์เขาใช้โน้ตกันหมดแล้วอ่ะ
โน้ต ซัมซุงโน้ตยี่สิบสอง
พี่ต้นพี่ต้นอ้อยใช่
เออ เออนั่นแหละเขาใช้โน้ตกันหมดแล้วเพราะว่าความคมชัดไง
อืม ก็เราต้องรอทุนครับผมเอฟ
ใช่ก็คือ
ซี นะต้องค่อยๆพัฒนาไป
ก็คือเขาไปกันหมดแล้วเราเอ้าเรายังอยู่แบบ
เรายังอยู่ที่เดิมกับมือถือเครื่องเดิม
เรายังอยู่ที่เดิมกันเลยอะไรนะ
เครื่องละเท่าไหร่นะสามหมื่นตัวนะสองหมื่นเก้าสามหมื่น
น่าจะประมาณนั้น
ใช่สามหมื่นกว่า
ก็
สามหมื่นกว่าเออ
ฝากชมคลิปให้ช่องอดิศรแฟมิลี่กับนุกกี้แฟมิลี่ด้วยนะครับนะ
อ่า
ก็จะได้พัฒนาฝีมือต่อไปนะฮะบ๊ายบายให้หน่อยเดวไปแล้ว บ๊ายบาย
ไปไป